ส.แสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ภัสสร 26 หลังนี้เลย นะครับ หลังนี้เคยมารีวิวไปแล้วนะครับ ประมาณ 1-2 ครั้งเนาะตอนนี้ใกล้จะส่งงานแล้วนะครับ ก็คืองานใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนะครับ หรือว่าก่อนที่จะส่งงานนั่นแหละครับ เราจะต้องมาเก็บรายละเอียดให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับ การเก็บรายละเอียดของเราก็ จะเป็นพวกสียาแนว แล้วก็ทำความสะอาดเก็บขยะไปทิ้งนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะชำระงวดสุดท้ายเนี่ย เราจะให้เจ้าของบ้านตรวจงานให้ผ่านก่อนนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ เราก็จะแก้ไขงานให้นะครับ เราค่อยชำระงวดสุดท้ายให้เรานะครับ ก็ต้องบอกว่าทางบริษัทของเราเนี่ยมีสัญญาว่าจ้างที่แน่นอน แล้วก็มีการระบุว่างวดที่ 1ทำอะไร งวดที่ 2ทำอะไร งวดที่ 3ทำอะไร และงวดที่ 4ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานห้องครัวนะครับ แล้วก็งานหลังคาข้างบ้านนะครับ อันนี้ขอถ่ายรวมเป็นในคลิปเดียวเลยแล้วกันเนาะซึ่งในคลิปนี้ก็จะอธิบายโดยรวมนะครับของหลังนี้นะครับ แล้วก็จะลงลึกเกี่ยวกับงานห้องครัวเป็นพิเศษนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ ส.แสงทองการช่าง ถ้าเป็นโครงการประเภทแบบพฤกษาอะไรพวกนี้ครับ เราก็จะแขวนป้ายไว้ว่าเป็นหน้างานของเราเป็นหน่วยงานของเราเนาะ นะครับ ตามมาได้เลย หน้าบ้านนะครับ หลังคาสไตล์โมเดิร์นเมทัลชีทฝ้าระแนงสวยนะ ครับ อันนี้ก็งดงามนะครับ เพราะว่าแบบนี้กำลังได้รับความนิยมกัน นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดอย่างที่ผมบอกนะครับกำลังลงยาแนวกันอยู่เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูงานหลังคาข้างตัวบ้านก็คือเป็นมินิโกนะครับมินิโก ท้องเขาจะลอนสังเกตนะ จะมีความลอนนะครับ เป็นขยักขยักขยักเลย นะครับ ก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแต่จะเป็นขาวขุ่นนะ หรือเรียกว่าขาวมุกก็ได้นะครับ เป็นสีมุก โครงเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ สังเกตนะเป็นสไตล์โมเดิร์นเหล็กตั้งก็จะเป็นเหล็ก 4x4 เหล็กขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วข้างบนก็เหล็กตีกรอบก็จะเป็น 6x2 กับ 4x2 วิ่งรอบนะครับ เราวิ่งรอบให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นผนังระแนง ผนังระแนงของเราเนี่ยเป็นระแนงโป่งนะครับ ระแนงโป่งยาวมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการปูกระเบื้องพื้นด้วย นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ด้านข้างตัวบ้านนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านเขาจะเอาไว้ตากผ้านะครับ ตากผ้าก็ถ้าจะให้สะดวกก็แนะนำนะครับ ปูกระเบื้องพื้นนะครับ กระเบื้องก็อย่าเอาแบบที่มันหยาบจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะดูแลรักษาความสะอาดยากนะครับ แนะนำให้พื้นผิวแบบด้านๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะไม่ถึงกับเงานะ ก็จะออกแบบ ด้านๆนะ เวลาลูบมันก็จะไม่สากมือนะครับ พื้นที่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเป็นพื้นที่ตากผ้านะครับ จะสังเกตนะ ตรงนี้มีก๊อกน้ำ2จุดเลยนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟด้วยนะครับ รวมถึงท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าด้วยนะครับ ช่างเขา บังอยู่นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ตรงนี้เสียบเครื่องซักผ้าได้ บางคนถามอ้าวแบบนี้ฝนมันก็สาดโดนเครื่องซักผ้าสินะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นแค่ละอองนะครับ เห็นระแนงไหมระแนงพวกนี้ฝนเข้ามาได้ก็จริงนะครับ พอตกมาเสร็จจะโดนผนังระแนงเสร็จก็ตกลงพื้น เป็นละอองลงพื้น เป็นน้ำลงพื้นแล้วก็ไหลลงสู่บ่อพักตรงนี้ นะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วจะสาดโดนเครื่องซักผ้าไหม ผมตอบว่ามันเป็นละอองดีกว่านะครับ ถ้าเชื่อไม่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกตามมาแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็อยากจะพิสูจน์นะครับว่าความจริงมันเป็นยังไงนะครับ ว่า มันจะสาดไหมนะครับ แล้วก็ มันจะเปียกแบบแฉะเลยไหมนะครับ เพื่อนๆดูความสูงนะ แล้วก็ดูความห่างระหว่างตัวบ้านนะครับ หลังคาชายนี้กับชายนี้นะครับ มีความห่างกันเนี่ยนะครับ ประมาณ 2 เมตร นะจะสังเกตนะตามกฎหมายเนี่ยผนังตัวบ้านกับผนังรั้วเนี่ยเขาห่างกัน 2 เมตรอยู่แล้วผนังตัวบ้านกับผนังรั้วก็ห่างกัน 2 เมตรแต่สังเกตว่าหลังคาเนี่ยมันเลยผนังตัวบ้านออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตีไปประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็เมตรหนึ่งแล้วรวมกันก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ด้วยระยะที่ชายหลังคา 2 เมตรกว่าๆเนี่ยโอกาสที่ฝนมันจะสาดมาเนี่ยมันก็โดนหลังคาก่อนแล้วก็ตกลงล่างนะครับ แต่ถ้าถามว่าตกแบบฝนมันจะตกแล้วเลี้ยวเข้าไปตรงระแนงเลยได้ไหม ก็เป็นไปได้ยากนะครับ เว้นแต่จะมีลมหนักๆจริงๆนะครับ อาจจะมีละอองไปถูกเครื่องซักผ้าบ้างนะครับ อันนี้ก็ พูดตามความจริงพูดตามเนื้อผ้าเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูงานอย่างอื่นต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ช่างลงยาแนวเสร็จเขาจะลงเป็น ปื้นๆใหญ่ๆแบบนี้ก่อน นะครับ จากนั้นเขาก็จะฟองน้ำลูบนะครับ ไล่เก็บความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ พอช่างเขาลูบเสร็จนะยาแนวมันก็จะลงร่องของมันพอดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆลูบค่อยๆกด นะครับคราบสกปรกที่ไม่ได้อยู่ตรงร่องก็จะหายไปนะครับคราบยาแนว ก็จะเหลือแต่เส้นยาแนวเนาะ ยาแนวพวกนี้ต้องทิ้งไว้อย่างน้อยนะประมาณสัก 24 ชั่วโมงนะเพื่อให้มันยึดเกาะก่อนอย่าเพิ่งเอาน้ำฉีดอย่าเพิ่งเอาน้ำล้างนะครับ ผมพูดถูกไหมครับช่าง
ถูกครับ
<laughs> เพราะว่าผมเคยประสบกับตัวเองมาแล้ว ผมลงเสร็จแต่ก่อนไม่มีความรู้เนาะผมก็อยากให้พื้นมันสะอาดเนาะก็ฉีดน้ำซะไอในร่องนี้หลุดออกมาหมดเลยนะ <laughs> โอเค อ่ะเรามาดูด้านบนกันอีกนิดนึงเนาะด้านล่างดูแล้วเนาะด้านบนก็เป็นแผ่นมินิโกนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงใช้แปรคู่นะเราวิ่งแปรคู่เอาแปรคู่แปรคู่นะครับ เพื่อความทันสมัย แล้วก็เพื่อความแข็งแรงนะครับ เวลาช่างจะไป service เนี่ยสามารถเหยียบบนแปรได้เลยนะครับ ถ้าแปรเดี่ยวความแข็งแรงมันก็อันเดียวเนาะแปรคู่มันก็เพิ่มความแข็งแรงขึ้นนะครับ นะครับรับน้ำหนักได้2เส้นเลยสบายๆเดินสบายๆช่างที่ service ก็ก้าวอันนี้มาเหยียบอันนี้ได้สบายๆไม่ห่างกันจนเกินไปนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับ เหยียบได้สบาย ตรงนี้เป็นแผ่นมินิโกนะเป็นหลังคาโมเดิร์นนะครับอย่างที่ผมบอกข้างหลังเป็นเมทัลชีท PE มีคนบอกว่าเวลาฝนตกแล้วเสียงดังอันนี้ถูกต้องเลยครับดังแน่นอนนะครับผมการันตีเลยนะครับยังไงก็ดัง แต่ว่าตรงนี้เนี่ย นะครับดังจริงแต่ด้านในครัวเนี่ยจะไม่ดังเพราะด้านในครัวมีอะไรครับเคยสอนไปแล้วหลายคลิป เพราะว่ามีฝ้าฉาบเรียบนะ ฝ้าฉาบเรียบเนี่ยจะคอยเก็บเสียงนะครับเหมือนเป็นที่ซอฟเสียงนะเวลาฝนตกก็จะไม่ดังนะครับนะประมาณนี้เนาะ ก่อนจะไปห้องครัวนะครับ <laughs> ยังไม่ อธิบายห้องครัวนะจะพามาดูมุมนี้ก่อนนะ เห็นไหมฮะระแนงโปร่งสวยงามเลยระแนงเนี่ยสามารถเลือกสีได้นะครับว่าลูกค้าจะเอาสีอะไรนะครับมีทั้งหมด20กว่าสีให้ลูกค้าเลือกนะซึ่งสีที่ใช้เนี่ยเป็นสีอย่างดีนะครับต้องบอกเลยว่าสีนี่ทนทานต่อแดดต่อฝนมากๆนะครับ โอเค อ่ะประมาณนี้เนาะ ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะเอาถังน้ำปั๊มน้ำเนี่ยวางไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับ นะเวลาเปิดประตูออกมาเนี่ยออกจากห้องครัวนะครับมีประตูกระจกสไลด์นะครับออกมาก็จะเป็นถังน้ำปั๊มน้ำเนาะที่สำคัญคือแท้งน้ำเนี่ยอยู่ในร่มด้วยนะครับเวลาหน้าร้อนเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องอาบน้ำอุ่นนะ ถามว่าทำไม ต้องบอกว่าหน้าร้อนเนี่ยถ้าเอาถังไว้กลางแจ้งนะครับถังมันจะร้อนมากๆแทงน้ำจะร้อนมากๆนะครับดังนั้นน้ำที่เพื่อนๆอาบนี่คือเป็นน้ำอุ่นนะครับบางทีเป็นน้ำร้อนเลยนะครับถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ <laughs> อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ลูกค้าอาศัยอยู่แล้วนะครับจะสังเกตนะว่าปั๊มน้ำจะค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี่ตากแดดตากฝนนะครับ ตอนนี้ อยู่ในร่มแล้วนะครับน่าจะยืดอายุการใช้งานนะครับได้พอสมควรเลย ต้องบอกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเมื่อโดนแดดโดนฝนแล้วมันจะเสื่อมค่าเร็วนะครับเสื่อมคุณภาพเร็วแต่ถ้ามาอยู่ในร่มแล้วนะครับจะเพิ่มอายุการใช้งานได้นะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ข้างนอกอีกนิดนึงรางน้ำรางน้ำเมื่อกี้ลืมพูดนะรางน้ำนี่ข้างบนเราใช้รางน้ำสแตนเลสนะครับดูได้เลยนี่ รางน้ำสแตนเลสนะครับ ไล่ไปเลยนะนี่เลย เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับอย่างดี นะไม่ต้องกลัวมันผุไม่ต้องกลัวมันรั่วนะครับทนทานแน่นอนเพราะเป็นสแตนเลสนะครับขออนุญาตเข้าห้องครัวนะครับก่อนเข้าแล้วกันขอเปิดประตูก่อนนี่มีประตูที่เราใช้เนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์นะครับสามารถสไลด์สลับได้2ฝั่งเลย เพื่อนๆเลือกเอานะครับแต่ส่วนมากเขาจะใช้ฝั่งที่ติดกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับนะมีมุ้งลวดให้ด้วยเวลาเปิดรับลมรับอะไรพวกนี้นะครับ มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ มีมุ้งลวดนะครับ สามารถปิดมุ้งลวดนะครับเพื่อที่จะระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทได้ยุงก็ไม่เข้าไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมจะพาดูโดยรวมของห้องครัวก่อนนะครับ ต้องบอกว่าห้องครัวนี้ก็เป็นสไตล์แบบเน้นหินอ่อนนะครับ เน้นหินอ่อน แต่หินอ่อนนี่มีหลายสีเหลือเกินนะครับ สีก็สำคัญนะครับในการกำหนดโทน นะครับ mood and tone ของ งานที่เราทำออกมาเนี่ย จะสวยก็อยู่ที่สีที่เราเลือกนี่แหละ อยู่ที่ลายกระเบื้องนี่แหละครับ อันนี้เป็นหินอ่อนหมดเลยนะครับ ให้อารมณ์แบบ มีความแบบแข็งแรงนะในมุมมองผมนะ แล้วก็ดูเรียบหรู นะครับ ดูแบบมีราคานะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนกลางวันนะครับ เรื่องของ แสงเรื่องของสีเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยสดนิดนึงนะครับ เนื่องจากอะไรฮะผมจะอธิบายให้ฟัง เนื่องจากแสงพระอาทิตย์เนี่ยครับนะครับส่องมาในห้องครัว นะครับ แล้วก็ทำให้ตัดกับไฟนะครับ มันก็เลยไม่จ้าเท่าไหร่นะ ถ้าตอนกลางคืนนี่ตรงนี้คือแจ่มมากจะสว่างขาวมากเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าแสงอาทิตย์มีความจำเป็นไหมก็มีนะครับ เรื่องของแผ่นใสเรื่องของอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเราปิดไฟเนี่ยแทบไม่มีความแตกต่างกันเลยกับในห้องครัว แต่ตาที่ผมเห็นอยู่ไม่ได้ผ่านกล้องนะ ตาของผมเลยเนี่ย ผมมองเห็นในห้องครัวสว่างนะครับ ไม่มืดนะครับ แล้วก็ โอเคเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะขออธิบายตั้งแต่งานรากฐานโดยรวมนะครับ งานรากฐานหลังนี้นะครับ ตลอดงานเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ยาวเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตรงโซนซักล้างตรงนี้นะครับ เป็นรากฐานเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ใช้เป็นไมโครไพล์เนาะ แม้กระทั่งโซนตากผ้าตรงนี้ก็เป็นไมโครไพล์นะครับ ถามว่าไมโครไพล์เราลงเสาเข็มอย่างไรนะครับ หลังบ้านเนี่ยเราลงเป็นคู่นะครับ ใช้ i18 นะครับ ไมโครไพล์ i18 ลงเป็นคู่ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ หลังนี้ใช้ประมาณ 4 คู่สำหรับงานห้องครัวหลังบ้านนะครับ ใช้ 4 คู่ก็คือกี่ต้น 8 ต้นนะครับ 8 ต้น ห้องครัวหลังบ้านเนี่ยจะใช้ประมาณ 8 ต้น แต่ต้องดูพื้นที่ก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละหน้างานนี้ไม่เหมือนกัน การคำนวณเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยมีความจำเป็นมากๆ ต้องใช้ความรู้และความชำนาญนะครับ ไม่ใช่คุณใช้ประสบการณ์และความรู้สึกนะครับ ว่าหลังนู้นผมเคยทำ นะครับ อย่างช่างบางคนนี่ต้องบอกว่าหลังนู้นผมเคยทำใช้อดีตมาตัดสินนะครับ หลังนู้นผมเคยทำ ใช้ 6 ต้นเองครับลูกพี่ทำไมลูกพี่ต้องใช้ละ8ต้นนะครับ จริงๆ 6 ต้นของช่างเนี่ยกับ 6 ต้นของการคำนวณของวิศวกรเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่การออกแบบคานด้วยออกแบบ footing ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นงานที่อยู่ใต้ดินตรงนี้นะครับ อยู่ใต้ดินที่ผมปูกระเบื้องไว้เนาะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับโซนซักล้างเนี่ยผมใช้เสาเข็มแค่ต้นเดียวนะครับ และลง footing ใหญ่แล้วก็ทำ ต้องเรียกว่าทำเหมือนคล้ายๆก้างปลาแล้วกัน 1 ต้น 2 ต้นแล้วก็ก้างปลา พูดแบบภาษาบ้านๆเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ ถ้าบอกว่าใช้แขนใช้แคทอลิกใช้ อะไรรับน้ำหนักออกมาด้านข้างเนี่ยเพื่อนๆจะงงนะครับ ถ้าเป็นศัพท์เฉพาะนะ เอาว่าศัพท์บ้านๆเราคุยกันรู้เรื่องเนาะ นะครับเข้าใจง่ายกว่านะครับก็ลงกลางได้เลยตรงนี้ถามว่าทำไมไม่ลงเป็นคู่ล่ะนะครับเนื่องจากตรงนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่รับน้ำหนักเยอะและในอนาคตเจ้าของบ้านเขาก็จะทำแบบนี้เป็นระแนงโป่งแล้วก็หลังคาโป่งแล้วก็ปูกระเบื้องเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานสำหรับตากผ้า อนาคตถ้าคุณก่อเป็นห้องนอนได้ไหมก็ได้นะแต่ในมุมมองผมอ่ะมันผิดอ่ะมันติดรั้วพอก่อติดรั้วก็ผิดกฎหมายแล้วนะครับดังนั้นการดีไซน์เสาเข็มตรงนี้จึงดีไซน์ให้แค่เป็นหลุมเดี่ยวไม่ต้องลงเป็นคู่นะครับแนะนำอย่างนี้เนาะ ต่อมาในบ้านนะครับในบ้าน มาว่าในบ้านกันต่อเลยเนาะ ในบ้านตรงนี้ครับผมต้องอธิบายว่านะครับ รากฐานเนี่ยเราลงเสาเข็มเสร็จเราทำคานเราทำเหล็กพื้นเราเทพื้นเราปูกระเบื้องแล้วเราก็ก่อผนัง นะครับ งานรากฐานหลักๆเลยอยากให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมอธิบายไว้เยอะแล้วนะครับส่วนงานโครงสร้างนะครับเราใช้เป็นโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับแล้วก็ก่อเป็นอิฐมวลเบาฉาบเรียบ นะครับหลังคาใช้เป็นเมทัลชีท PE แล้วก็มีฝ้าเนี่ยจะช่วยเก็บเสียง นะแล้วเราก็ติดดาวไลท์ดาวไลท์เรามีหลายดวงเลยเห็นไหม4ดวง สว่างแน่นอนแผ่นใสมีทั้งหมด2ชุดนะครับ โอเคเนาะตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับผนังที่เราก่อแล้วเนี่ยเราฉาบ1รอบรอบแรกมันจะเป็นการฉาบหยาบ นะครับผิวมันจะเป็นผิวทรายพอเราฉาบรอบที่2คือเรามาฉาบลูกดิ่ง หรือฉาบเรียบนะครับหรือเขาเรียกว่า skim ผิวเพื่อนๆลองดูสิ ผิวเนียนเลยนะครับไม่ได้เป็นลายไม่ได้เป็นเม็ดทรายเลยนะครับลูบไปแล้วมันลื่นมากๆเนาะ นะครับคลิปที่แล้ว ปูกระเบื้องผนังเนาะตอนนี้เสร็จหมดแล้ว ในแพ็กเกจเนี่ย เราจะปูกระเบื้องผนังให้เฉพาะระยะเคาน์เตอร์ครัวนะครับแต่ถ้าคนไหนอยากปูเต็มห้องเลยก็ได้นะครับ ถามว่าปูเต็มสวยไหมก็สวยนะครับจะปูเฉพาะระยะเคาน์เตอร์ครัวก็ได้แล้วแต่งบประมาณนะครับแต่ในแพ็กเกจมีให้เฉพาะระยะเคาน์เตอร์นะระยะเคาน์เตอร์3.60 เมตรแล้วก็ปูขึ้นไปชนฝ้าเพดานเลยเห็นไหม ตรงนี้ก็สามารถติดตู้แขวนได้อยากติดตู้แขวนอยากติดตู้อะไรติดได้หมดเลยนะครับลูกค้าซื้อมาเราติดให้ แต่ในแพ็กเกจของเราเนี่ยเรามีซิงค์ล้างจานให้แต่ไม่ใช่2หลุมนะจะเป็น1หลุมยี่ห้อเมกเหมือนกันอันนี้ก็ยี่ห้อเมกนะครับยี่ห้อเมกดูง่ายๆครับเขาจะมีโลโก้เนี่ย MEX เมก เห็นไหมฮะ นี่ โหมองยากมาก นะครับ MEX MEX นะครับประมาณนี้เนาะเคาน์เตอร์ครัวนะครับอย่างที่ผมบอกเป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับปูด้วยแผ่นกระเบื้องแกรนิโต้นะอันนี้ไม่ใช่หินนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับซึ่งกระเบื้องอันนี้ของเราเนี่ยรอยต่อเราจะให้น้อยที่สุดนะครับคือเราพยายามจะปูเต็มแผ่น ตรงนี้คือรอยต่อนะครับถ้าไม่บอกนี่ก็แทบมองไม่ออกถ้ามองไกลๆนะ ลองสังเกตมองไกลๆนะ เห็นไหมฮะมองแทบไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมีรอยต่อนะครับมองแทบไม่รู้เรื่องเลยเนาะ นะครับรอยต่อมีไม่เยอะนะครับมีนิดเดียวเองเนาะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าความสวยงามเนี่ยก็อยู่ที่ลายกระเบื้องที่คุณเลือกด้วยนะครับถ้าคุณเลือกลายแบบเข้ากันมันก็ดูออกมามีราคาดูสวยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวประมาณนี้เนาะในแพ็กเกจก็จะมีบานคู่นะครับบานคู่ก็คือหน้าบานต้องบอกก่อนหน้าบานทั้งหมดใช้ยี่ห้อคิงหมดเลยนะครับเป็นสีขาว นะครับบานคู่อันนี้ก็เป็นบานใต้เตาแก๊สนะครับแล้วก็บานคู่อันนู้นก็เป็นบานใต้ซิงค์บานคู่จะมีให้2อัน อันนี้ก็จะเป็นบานถังแก๊สแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเป็นเตาแก๊สแบบ drop จะมีบานคู่สำหรับใต้เตาแก๊สอีกอันหนึ่งนะครับมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่ถ้าเป็นเตาฝังเราจะใช้บาน คู่เท่ากันหมดทุกอันนะ เตาแก๊สอันนี้แล้วก็ซิงค์ละแล้วก็พูดผิดครับเตาแก๊สกับฮูดดูดควันนะครับที่เป็นคู่กันเซตนี้ลูกค้าต้องซื้อเองนะครับเราให้ลูกค้าเลือกเองได้เลยแล้วก็เราติดตั้งให้ฟรีนะครับ เจ้าของบ้านเลือกยี่ห้อเฮฟเฟเล่นะครับเป็นสเตนเลสหมดเลยนะครับรวมถึง ตัวเตาด้วยนะครับก็เป็นเฮฟเฟเล่เนาะแล้วก็เป็นสเตนเลสนะครับ แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบเป็นกระจกนะครับกระจกมันก็จะเป็นสีดำเดี๋ยวนี้กระจกออกใหม่เป็น tempered glass ก็มีความคงทนนะครับสเตนเลสก็ให้ความคลาสสิกนะครับแล้วก็ คงทนเหมือนกันแต่ถ้าสเตนเลสเนี่ย มันบุบเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะ แก้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ลองเลือกเอานะครับแต่ถ้ากระจกแตกก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบอะเนาะอันนี้ผมแบบว่ารีวิวให้แบบตามความจริงเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับเคาน์เตอร์นะครับปูกระเบื้องสวยงามนะครับขึ้นมาบนเคาน์เตอร์อีกนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟเนี่ยปกติเรามีให้1จุดนะครับ2เต้าเสียบตรงนี้นะครับถ้าอยากเพิ่ม ก็สามารถเพิ่มเงินได้ก็จะเป็น2จุดก็คือ4เต้าเสียบนะครับอันนี้คือเพิ่มเอานะครับเพิ่มเงินเอา เนาะในแพ็กเกจเรามีแค่1จุดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดใต้เคาน์เตอร์ดู พอเปิดออกมาใต้เคาน์เตอร์นะครับนี่เลยปูกระเบื้องผนังให้หมดเลยเห็นไหมพื้นใต้เคาน์เตอร์ก็เป็นพื้นเดียวกับพื้นห้องครัว นะครับผนังใต้เคาน์เตอร์ผนังใต้เคาน์เตอร์ก็จะเป็นผนังเดียวกับผนังบนเคาน์เตอร์เลยเห็นไหมเป็นผนังเดียวกันเลยนี่ผนังสีนี้ นะครับลงมาใต้เคาน์เตอร์ก็เป็นผนังสีเดียวกันปูกระเบื้องผนังให้3ด้านนะครับปูกระเบื้องพื้นใต้เคาน์เตอร์ให้ด้วยนะครับติดตั้งระบบดักกลิ่นให้หมดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ตู้ลิ้นชักก็จะมีที่ใส่มีดใส่ช้อนให้ครบหมดเลยนะครับส่วนบานเดี่ยวถังแก๊สนะครับบานเดี่ยวถังแก๊สก็ข้างในก็ปูกระเบื้องให้หมดเลยนะครับ ปูกระเบื้องให้รอบนะครับมีเจาะรูท่อแก๊สเผื่อไว้ให้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะถังแก๊ส ตรงใต้เคาน์เตอร์ถังแก๊สเนี่ยพื้นจะเสมอกับพื้นห้องครัวนะครับเพื่อที่สามารถเข็นถังแก๊สเข้าไปได้นะครับ เรามาดูใต้เตาแก๊สกันบ้างนะครับอันนี้ใต้เตาแก๊สนะ ใต้เตาแก๊สอันนี้ก็ นะครับปูกระเบื้องผนังให้หมดเลยนะครับแต่ตรงนี้ต้องเจาะรูหน่อยนะเพื่อให้มีอากาศนะครับผมบอกก่อนนะนี่เห็นไหมฮะ มีการเจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะเวลา จุดเตานะครับมันต้องใช้อากาศนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ มาด้านข้างตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นสังเกตปลั๊กไฟไหมตรงนี้เป็นที่วางตู้เย็นสามารถวางตู้เย็นใหญ่ๆได้เลยนะครับเนื่องจากบ้านนี้นะครับมีพื้นที่ห้องครัวค่อนข้างกว้างนะครับ วางตู้เย็นตรงนี้สามารถวางอะไรได้อีกเครื่องซักผ้าได้อีกนะครับเยอะแยะหมดแต่เขาเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยไปวางไว้ตรงโซนตากผ้าข้างนอกแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ จะเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาไว้เก็บของเอาไว้ทำอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่ง มีมุ้งลวดนะครับสไลด์สลับเหมือนกันออกได้2ฝั่งแล้วก็จะมี สวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟปิดเปิดนะครับเอาไว้ ปิดเปิดข้างนอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า terrace เนาะเป็นโซนซักล้างก็ได้เนาะก็จะมีผนังระแนงให้1ฝั่ง นะครับฝั่งนี้ไม่ต้องใส่เนาะ ตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องให้นะครับ นะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้ดูนะ ถอยหลังให้ดู นี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็น หลังคากันสาดนะครับมีไฟกล่องให้นะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆเปิดประตูออกมามันจะได้ไม่เปียกนะแล้วมีพื้นเดินนะครับเอาไว้ตากผ้าได้เหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ได้ทำโซนตากผ้าเหมือนหลังนี้ก็ตากผ้าแถวนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าสวยมากเลยเป็นบ่อปลา นะครับบ่อปลาสวยงามมากเลยเห็นไหมมีปลาด้วยมีอะไรได้มีด้วยอันนี้เจ้าของบ้านเขาทำไว้อยู่แล้วนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยผมมองว่าทำไม่ยากนะบ่อปลานะครับก็แค่เข้าใจระบบน้ำกรองน้ำทิ้งก็สามารถทำได้แล้วงานรากฐานบ่อปลาเนี่ยลงเสาเข็มหกเหลี่ยมยังได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถขุดลงไปแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นการก่ออิฐขึ้นมาสังเกตนะพื้น เทอเรสตรงนี้กับพื้นตรงนี้เท่ากันเลยนะครับเพราะเขาต้องขุดเสร็จแล้วก็ต้องก่อแผงขึ้นมาด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะขุดลึกมากนะครับ บ่อปลาก็เต็มที่ก็ 1.50 เมตรผมว่าก็เหลือๆแล้วนะ1.20 เมตร 1.50 เมตรก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ บำบัดนะครับน้ำเสียนะครับ ก็เวลามีสิ่งสกปรกก็สามารถมาตักตรงนี้ไปทิ้งได้เลยนะครับ พอกรองเสร็จอะไรเสร็จก็พ่นน้ำออกมาแต่ต้องบอกกันนะครับว่าระบบพวกนี้ค่อนข้างเปลืองไฟนะครับ <laughs> แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับผมบอกเลยแต่ถ้าไฟฟ้าไม่มีเมื่อไหร่ปลาพวกนี้ก็ น่าเป็นห่วงนะครับเขาเสียชีวิตง่ายมาก ด้านข้างก็สวยงามเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับพาดูแบบว่าเต็มๆเลยวันนี้เล่าให้ฟังแบบ เรื่อยๆนะครับพูดกันแบบช้าๆแล้วกันเนาะ ไม่ต้องรีบไปไหนนะครับสวยงามเนาะดูอีกรอบนึงนะครับดูยังไงก็สวยงามนะ นี่เลยนะครับดูเต็มๆนะครับ ไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับยังไงก็สวย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเลือกสีสวยมากนะครับ ผมลืมบอกนะครับพื้นนะครับปกติเนี่ยผมให้ขนาดไม่เกิน40เซนคูณ40เซนนะก็คืออันนี้แผ่นที่ปูนะมันเป็นแผ่น60คูณ60ซึ่งเป็นแผ่นแกรนิโต้นะครับถ้าอยากได้แบบนี้จะต้องเพิ่มเงินนะครับจะต้องเพิ่มเงิน นะครับจะมีค่าปูเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีส่วนต่างค่ากระเบื้องด้วยนะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมผมว่ามันดีนะสวยงามเลยเวลาเดินเนี่ยสบายเท้ามากๆเลยนะเพราะว่ากระเบื้องเขาเงามากๆนะครับแล้วก็เวลาเดินมันก็จะไม่สากเท้ามันนุ่มนุ่มมากนะครับ กระเบื้องที่ไหนนุ่มเนาะ นุ่มจริงๆนะครับเวลาเดินแล้วมัน smooth สบายมันเนียนมัน ไม่สากเท้าแล้วเดินก็ผมว่าเหมือนเดินอยู่ในบ้านเลยแหละนะครับให้ความสวยงามมากๆเลยนะสำหรับพื้นนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเอานะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้แผ่น40อยากได้แบบด้านๆหน่อยไม่อยากลื่นนะครับแนะนำใช้เป็นแผ่น40คูณ40นะครับ แต่ถ้าแบบนี้เป็นแผ่น60คูณ60นะโอเคเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนะครับสวยงามเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อธิบายมาละเอียดมากเลยนะครับ ก็จบกันดีกว่าเนาะนะครับก็ถ้ายังไงก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์มาสอบถามนะครับ ID Line จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook นะครับแล้วก็ถ้าใครดูวิดีโอแล้วถูกใจก็กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube ก็กดให้เราด้วยเนาะ นะครับดูใน Facebook ก็กด See First ไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอัปเดตงานใหม่ๆเป็นทั้งรูปทั้งวิดีโอนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ ไปกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ